ครับเพื่อนๆ นะครับผม <laughs> พาออกเล่นข้างนอกนะครับผม บ่ทันสู้นกปานใดนะครับผม แต่ว่าก็คู่อยู่ครับผม มื้อนี้ก็แล้วออกมาเล่นข้างนอกนะครับ ครับ คนหัวใจหล่อครับผม แพงแบ่งกันไปนะครับ สำหรับเซียนนกนะครับผม มักแบบใดเลี้ยงแบบนั้นนะครับผม นี่สำหรับตัวนี้ของผมนะครับ เป็นนกต่อมาได้นะครับ แต่เป็นต่อมาได้ตะคอบ่ทันลายนะครับผม ก็เลยมาเลี้ยงชานนะครับผม เลี้ยงชานก็ได้เอาเสือกนะครับ ถักเสือกล็อกไว้นะครับผม <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็เลยเอามาอัปเดตนะครับผม มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผม เฮาอยากต่อเฮาก็เอาออกไปนะครับ ต่อ แต่ว่าบ่ทันได้ฝึกดอกครับผม มันยังน้อยอยู่นะครับ มันยังน้อยอยู่ มันก็ขนคอเพิ่งนั่นนะครับผม <laughs> ลีลานะครับผม เอาไปเร็ว เร็ว ครับ ออกไปเล่นได้นะครับ ตัวนี้มันเชื่องอยู่ครับผม ผมได้มาตะคอบ่ทันลายนะครับ ได้มาตะคอบ่ทันลายครับ ก็สามารถเอาออกมาเล่นได้นะครับ มาเล่นได้ก็ในการเชือกก็ล็อกเชือกนะครับผม จับบ่ค่อยได้นกเขาครับ มันขนโลนง่ายครับผม มันขนพลอยนะครับ เพราะนั้นจริงก็จะเฮ็ดให้เสียรูปนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับนะครับ จากเขยราษีนะครับ